บอกแล้วว่ามันต้องมาจบที่แจ่วฮ้อน
ขอหมุนหมุนกล้องเป็นอีกมุมหนึ่งก่อน
พอจอดรถหน้าร้านทุกคนบอกว่านี่มันแจ่วฮ้อนแบบตะโกน
ตะโกนมากใช่
คือร้านมันใหญ่มากไม่พี่แต่แต่มันคือแจ่วฮ้อนที่แบบอร่อยและเด็ด
คนอุดรเขารู้กันว่าที่นี่คือ
รู้กันขึ้น ชื่อใช่พี่เกลือกับมิ้นท์อะแบกซุปร้านเขากับน้ำจิ้มร้านเขากลับไปกรุงเทพแล้วไปต้มให้พี่ชาคริตกินที่บ้านมาแล้ว
number one จริงเหรอ อ๋อเหรออ่า
ใช่ นี่พามาถึงที่เลยนะ
ถึงมาถึงที่เลยใช่ไหมคลิปนี้ไม่มีอะไรเกินกว่าการกินเลย
อ่า กินและกิน
เราไม่รู้ว่าขอโทษท่านผู้ชมว่า
ย่อยตอนไหน
มันมันมันกลายเป็นคลิปกินตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะแล้วพี่
ใช่
มัน
ก็นึกว่าแบบเฮ้ยโอ้ยแจ่วฮ้อนมันต้องกระต๊อบกระต๊อบแบบไม้ไผ่ไม้ไผ่
ร้าน ร้านเล็กๆ อือหือกินส้มตำจานเล็กๆดูดิ ส้มตำจานเล็กๆเทียบกับหน้าเดียว
ไม่เทียบกันได้ อะไรที่มันเด็ดมัน
เด็ดสุดคือแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนขนาดแท้น้ำต้องเป็นอย่างนี้เขาแยกซุปเลยนะถ้าซุป
อ่าอ่า
ท่านกินเนื้อจะเป็นซุปเนื้อซุปเนื้อจะมีความขมเป็นแบบหมูก็จะไม่ขมปักเป็ดทอดปักเป็ดทอดเคยกินไหมเคยกินไหม
อ่า อันนี้อะไรปักเป็ดทอด อ่าปักเป็ดทอดก็ อุ้ย อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
หลายคนหลายคนจะคิดว่าต้องกินเนื้อตรงนี้เปล่าครับอร่อยมันอยู่ตรงนี้ฮะ
เออตรงปลายปากเลย
อร่อยที่สุด
เดี๋ยวนะนั่นคือจานเนื้อตอนมาเหรอมันหายไปเกือบหมดแล้วนะ
ใช่ ก็คิดดูดิไม่พูดเลยพูดที่ไหนล่ะกินไม่ได้สักอย่างเขาบอกกินไม่ได้เขาไม่ทานอาหารสาร
เขา
อืม ผมไม่หยุดนะ
จุกไม่หยุด
งานไม่ใหญ่แน่นอน
คือหางแถวอยู่นู่นน่ะไม่แล้วเราถ่ายอย่างงี้แล้วอู๊ดชาบูเขาจะเขาจะเดินยังไง
นั่นน่ะดิ
โอ้ยตายแล้วอู๊ดหรืออู๊ดเขาต้องเพิ่มลายนี้
ใช่แต่รู้สึกเขาก็เหมือนจะมีนะ
เอาใช่ไหม
ก็
อ่าไปถ่ายพี่อู๊ดแล้วแจกอีกสักครั้งไหมเพราะคราวที่แล้วเขาเจ๊งไปทีหนึ่งแล้วนะ
<laughs> ถึงขั้นปิดร้าน ลง อาหารลงแล้ว
อ่ะไป
ลงแล้วเริ่มแล้ว
โอ้โห เคลียร์น้ำแบบน้ำเคลียร์อย่างนี้เลยนะไม่ต้อง
ใช
ไม่ต้องมีผักเผือกอุ้ยพอเอ้ย
่ เรียบร้อย
และก็เอ็กริป
จุ่มไข่ดิบป้าบเขาให้ ขึ้น
อือหือ
อืม
อือหือ
ไม่ต้องจิ้มเลย
อ่าอ่าพ่อเขาพูดว่าไม่ต้องจิ้มเลยโทษทีฮะเต็มปากไปนิดหนึ่ง
ไม่ต้องจิ้มเลย
<laughs> จริงอย่างที่ลุงเกลือเขาเล่าเลยแม่เนื้อน่องลาย
ว่า เด็ด
เนื้อน่องลายคือเด็ด
เด็ดเด็ด
แล้วน้ำซุปเขาแบ่งน้ำซุปเนื้อน้ำซุปหมู
หนอกหนอกเรียง
อ๋อมีหนอกด้วยเหรอพ่อไหนขอ
เนี่ย
นี่ไง
ดูหนอก
แล้วหนอก
อ่าโอเคอุ้ยขอบคุณครับ
อ่าลงเล่ไป วับ
อ้าวไอถ่ายไว้ไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้ช้าก็อด
เอาอะไรวะ
คือ
เราเรามันโต๊ะมาใหม่ก็เลยเริ่มเป็นโต๊ะที่แบบว่าเฮ้ยคุณสั่งหรือเปล่าอ่ะ
เอ้ย อ่า
เพราะตัวนู้นน่ะมันก็จะมีอยู่คนหนึ่งที่สั่งไม่ฟังใคร
อ่า
อืม
แล้วตอนแรกๆได้อยู่
ใช่
มาก่อนก็จะเคลมก่อนแต่พออิ่มไปแล้วเนี่ย
ใช่
เฮ้ยกูเปล่า
โต๊ะมึงมาใหม่มึงสั่งเปล่าอ่า
มันจะมีผู้หวังดีกับผู้ไม่ฟังใครอยู่ด้วยกัน
เออนะ อ่าใช่
หวังดีก็จะสั่งทุกอย่างสองไอ้ผู้ไม่ฟังใครก็คือกูจะกินแบบนี้
แล้วมันจะเบิ้ล
อ่าก็
มันจะเบิ้ลมันจะมีออเดอร์ที่เบิ้ลท่านผู้
ใช่
อ่าใช่
ชมทางบ้านเป็นไหมที่ไปเป็นกลุ่มๆแล้วแบบกลุ่มใหญ่หน่อย
คือโต๊ะเรามาทีหลังใช่ไหมแต่เราจำได้ว่าเราสั่งอะไรเพราะเราอะ safety ของเราอยู่แล้วว่า
ใช่
เดี๋ยวจะไม่หมด
มันต้องพกความมั่นใจด้วยนะ ว่าเราไม่ได้สั่งชัวร์
อะไร อ๋อ โอเค อันนี้คือหม้อไฟไข่ตุ๋นที่มีคนคนหนึ่งในนี้
สั่งเองสั่งเองตั้งแต่แรก
แล้วดันมาในจังหวะที่
มาตอนท้าย
<laughs> ส่งอะไรมาอีกเนี่ย
ของดีอุดร
อะไรฮะ
เริ่มมาแล้ว
อันนี้คือหนึ่งเรื่องแล้ว ลักษณะที่โต๊ะฉันไม่ได้สั่ง
ใช่
แล้วมันมาอยู่โต๊ะฉันได้ยังไง เป็นต้นละ